วันนี้นะคะตาลก็จะพาเพื่อนๆดูตื่นสายมากจริงๆ
ทุกอย่างมันแบบยับเยิน
หลับเพลินหลับเกินหลับเกินไปมากมานี่นะครับตื่นมาจากการหลับไหลและไหลหลับเรียบร้อยแล้วค่ะก็วันนี้สภาพอาจจะเย็นๆตั้งแต่เริ่มนะคือเอาจริงๆก็เยอะเย็นทุกวันเนี่ยทุกรอบและหลังๆมานี้ไม่ค่อยจะแบบนี้เท่าไหร่วันนี้นะคะตาลก็จะพาเพื่อนๆมาทำ vlog day นั่นเองนะคะที่เป็นหัวข้อ Big Cleaning Day พอดีว่าแบบเมื่อวานตาลแบบไปเที่ยวมาทุกคนเสียงอาจจะแบบผิดแปลกและแปลกผิดไปนิดนึงนะคะ แค่เวลาก็คือบ่ายโมงแล้วทุกคนวันนี้คือเราตื่นสายมากจริงๆคือแบบหลับเพลินหลับเกินหลับเกินไปมากเดี๋ยวให้ดูสภาพห้องดีกว่าเนาะว่าสภาพเป็นยังไงบ้างคือมันแบบเย็นมากจริงๆทุกคนคือตาลแบบบอกเลยว่าเย็นมากๆคือเห็นแล้วสมควรแล้วว่าทำไมเราถึงบอกว่าเป็น Big Cleaning Day ของเราในวันนี้นะคะ
ดูดิคือแบบเยินมากอันเนี้ย เรายังไม่ได้จัดเลยเดี๋ยววันนี้เราว่าจะมาจัดหน่อย นี่ดูคือเมื่อวานเราแบบเออ มันยับเยินมากจริงๆทุกคนแล้วแบบก็ จะทำความสะอาดด้วย เนาะคือแบบทุกอย่างมันแบบยับเยิน
ยับเยินจริงๆนั่นเองนะก็อย่ามาดูกันนะคะว่า Vlog Day ในหัวข้อแบบ Cleaning Day ของเราวันเนี้ยเป็นยังไงบ้าง นี่เรามาทำไอโซนพวกนี้ก่อนนะเนี่ยเพราะว่าแบบอยู่ด้านหน้าพอดี ถ้าแบบทำไอ้ด้านหลังก่อนก็คือมันต้องขยับเขยื้อน move ตัวเนาะเราก็เลยเลือกทำอันนี้ก่อนนะคะทุกคน อันนี้เราก็ใส่พวกตัว อายแชโดว์ชิ้นใหญ่ไปแล้วเนาะต่อไปเราก็มาลงในส่วนของพวกครีม blush ต่างๆนะคะพวก blush on เนี้ยเนาะชิ้นใหญ่ขนาดรองลงมานั่นเองนะคะใส่ใส่ไป นะก็ดูดูว่าอันไหนมันใหญ่ใหญ่สุดใหญ่อะไรเงี้ยนะทุกคนเวลาใส่เวลาเราจะแบบเก็บของอะไรเงี้ยนะคะให้เลือกแบบที่ขนาดที่มันค่อนข้างจะใหญ่สุดก่อนนะแล้วค่อยใส่แบบ ขนาดเล็กๆลงไปนะคะ อ่ะเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็น ชั้นหนึ่งของเรานะทุกคนซึ่งชั้นหนึ่งนะคะตาลจะแยกเป็นหมวดของพวกเครื่องหน้าเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกรองพื้น foundation skincare ที่เป็นแบบเกี่ยวกับหน้าอะไรเงี้ยนะเอามาใส่ในส่วนนี้นั่นเองนะอันไหนที่แบบตาลใช้บ่อยๆอ่ะเออ เนี่ยจำพวกเนี้ยตาลจะเอาไปเก็บอีกที่หนึ่งนะคะตาลก็เลยแยกออกไว้นะ ชั้นสองตาลจะเอาเป็นจำพวกเครื่องตานะคะไม่ว่าจะเป็นอายแชโดว์ไฮไลท์ พวกขนตาปลอม blush หรืออะไรต่างๆเนาะ จะอยู่ในโซนนี้เหมือนกันนั่นเอง ที่สามเนี่ยตาลจะใช้เป็นในส่วนของจำพวก ลิปนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับโซนปากนั่นเองเนาะ แล้วก็อาจจะมีในส่วนของพวก ที่เป็นแท่งๆอะไรเงี้ย ตาลจะเอามาเก็บรวมกันในนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ เราก็จะมาใส่ในนี้กันนะคะ เราพูดเลยนะว่าช่องเนี้ยจะค่อนข้างแบบว่า โล่งมาก เพราะว่ามันมีแต่กล่องใส่เข้าไปแล้วมันเลยดู ไม่ค่อยมีอะไร พื้นที่น้องจะค่อนข้างเหลือเยอะมาก นี่ อันนี้ก็จะเป็นเล็บปลอมของตาลนะคะ ที่มีเนาะค่อนข้างเยอะเลยนะ และเราก็แบบมีแผนจะซื้อเพิ่มอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ คือแบบตาลชอบเล็บปลอมมาก ด้วยความที่เราเป็นคนแบบอยู่ไม่นิ่งอะเนาะ เราก็เลยแบบว่าเป็นเล็บปลอมที่มันแบบ ติดแป๊บเดียวแป๊บเดียวเสร็จอะไรอย่างงี้ไม่ต้องลงรอนานอะไรอย่างงี้ มาใช้แทนนะคะ มันก็จะแบบทุ่นเวลาไปได้เยอะมากมากๆ แบบติดไปปุ๊บเสร็จเลย ไปต่อได้เลย อะไรอย่างงี้ พวกรถปอนอะอยู่ได้มากสุดอะประมาณตาลเคยอยู่ได้อะถึงสองอาทิตย์ แต่ว่ามันจะมีสูตรนะไว้เดี๋ยวตาลทำให้ดูว่าสูตรที่ตาลทำนะคะ ติดเล็บปลอมยังไงให้อยู่นานถึงสองอาทิตย์นั่นเองนะ ไว้เราจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ วิธีนี้คือดีจึ้งมาก เราแบบไปเจอมาแล้วแบบลองทำแล้วดีมากๆ แต่จัดมานะแบบ รอบนี้คือแน่นจริงๆ แบบ แน่นมากๆ สุดๆ ปกติไม่แน่นขนาดนี้มันจะมีความขยับเขยื้อนเนาะ แต่ว่ารอบนี้คือตารู้สึกว่ามันขยับเขยื้อนน้อยแล้วก็ อันเนี้ย เออ ยัดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกพับต่างๆนะคะ แล้วก็ฟองน้ำอะไรเงี้ยที่ตาลจะใช้นั่นเองนะทุกคน ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะ แล้วก็เก็บรวมใส่ถุงด้วยกันนะคะ แล้วก็แบบเก็บไว้ ส่วนอันนี้ อ่า เรา ปั้นไว้นะทุกคน เอาไว้แบบรอบหน้าเดี๋ยวเรามาบอกเนาะว่ามันคืออะไรนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะทุกคน ก็ยังเหลืออยู่ ดูจัดการอันนี้กันก่อนเนาะ <laughs> เราเก็บของเสร็จเราก็จะทำความสะอาด ห้องเนาะ เพราะว่าผมเยอะมากร่วงเกิน ซึ่งอันนี้เป็นโคมไฟเนาะ จะมีพวกสมุดต่างๆที่เราแบบไว้ใช้ไว้เรียนไว้ทำอะไรก็ช่างนะคะ เราก็จะแบบ เก็บลงไป
เอาจริงเราไม่ได้เป็นคนแบบเรียบร้อยอะไรขนาดนั้นนะทุกคนเราแค่แบบเก็บทุกอย่างให้มันแบบเป็นที่เป็นทางในแบบของเรา <laughs> คือแบบถ้าใครคาดหวังว่าจะมาดูอันนี้เพื่อให้แบบว่ามีการจัดการตัวเองให้มันดีเรียบร้อยเป็นระเบียบมากขึ้นพูดคำเดียวเลยนะคะว่าไม่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน <laughs> เราเก็บตามแบบตามความสะดวกของเราอะทุกคนเอาเราแบบสะดวกแบบนั้นมากกว่า เอ๊ะเราตัดอันนี้เพิ่มแทนดีไหม แบบ เดี๋ยวนะ เพราะว่า มันยัดไม่เข้าอ่ะแล้ว ง่ายกว่าเยอะเลย สะดวกเวลาใช้ด้วย ปิดไว้ นี่อ่ะเรียบร้อย ฝากกล้องมาแล้วก็ ปิดลง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบพวก ยู เอส บี อะแดปเตอร์ แบบไว้เอาพวกเมมการ์ดกล้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราเอามาเก็บเราก็จะแบบเอามารวมกันในช่องนี้นะคะ แล้วเราก็จะเก็บใส่ถุงนี้นั่นเองนะทุกคน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพูดสรุปให้นะทุกคน คือตอนนี้ตาลเสร็จในส่วนของอันนี้นะคะ คือคือตาลทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่โต๊ะข้างบนนะคะ ที่จัดให้เรียบร้อยนะ แล้วก็จะมี โซนนั้น ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวตาลจะทิ้งเลยนะคะ ส่วนอันนี้อยู่ที่เดียวกับ โน้ตบุ๊กไม่อยู่ที่เดียวกับอันนี้ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยว อันนี้ด้วย ของอันนี้ อันนี้ตาลก็จะไปเก็บที่นู่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะถ่ายในส่วนของอันนี้ให้เนาะ เพราะว่าอันนี้เนี่ย เราต้องเก็บเลย <laughs> นั่นแหละ อันนี้เราต้องเก็บเลยนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าเดี๋ยวตาลก็จะพับพรุ่งนี้นะคะ แล้วเราค่อยมาดูต่อว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะทุกคน ซึ่งพอรวมๆแล้วเนี่ยเหลือประมาณ เอ่อ เหลือประมาณหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สามโซนนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นส่วนของแบบกวาดบงกวาดบ้านนั่นเองนะทุกคน ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของโซนอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่เป็นโต๊ะเครื่องแป้งของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
Nice.
นะทุกคน ต่อไปเรามาชั้นนี้นะคะ ซึ่งชั้นนี้ที่ขาดไปจริงๆจะเป็นถุงน้ำหอมของเรานะ ซึ่งถุงน้ำหอมของเราอยู่นี้นะคะ คือแบบ สารพัดสารเพเวอร์ ใกล้หมดไม่ใกล้หมดบ้างอะไรอย่างนี้ ก็คือแบบรวมกันอยู่ในนี้สุดๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยตาลบอกเลยว่า อันนี้เราจะไม่ได้จัดอะไรมากนะทุกคน เพราะว่าเราเวลาใช้น้ำหอม เราชอบใช้แบบสุ่มดวงมากมากๆเรารู้สึกว่ามันมันน่าสนุกดีอะเหมือนเวลาเราเล่นพวก Pop Mart ที่เราแบบลุ้นใช่ไหม ซึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะคะ คืออยากลุ้นเวลาใช้น้ำหอม ว่าหยิบมาอันแรกเราจะเป็นอันไหนนั่นเอง Vlog Day วันนี้นะคะ ตาลก็จบไว้เท่านี้แล้วทุกคนไว้เดี๋ยวตาลจะพาเพื่อนๆไปดู Vlog Day อี พี สอง นะคะ ที่เป็น Cleaning Room เนาะวันพรุ่งนี้ หรือว่าคลิปถัดไปนั่นเองนะทุกคนว่าวันนี้นะคะเป็น Vlog Day ในสำหรับการจัดโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะต่างๆของเรานะคะ ให้มันเรียบร้อยนั่นเองนะทุกคน ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ